เกาะติดทุกข่าวสารทั่วไทยกับศูนย์ข่าววิทยุมก.
รับฟังข่าวต้นชั่วโมงจากศูนย์ข่าววิทยุมก.สงขลาค่ะ สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานภาคสิบเอ็ดสุราษฎร์ธานีรับสมัครบุคคลเข้าร่วมแข่งขันฝีมือแรงงานแห่งชาติครั้งที่ยี่สิบเก้าระดับภาค นายปรีชาแก้วเกลือผู้อำนวยการสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานภาคสิบเอ็ดสุราษฎร์ธานีเปิดเผยว่าด้วยกรมพัฒนาฝีมือแรงงานกำหนดจัดงานแข่งขันฝีมือแรงงานแห่งชาติครั้งที่ยี่สิบเก้าระดับภาคระหว่างวันที่ยี่สิบถึงยี่สิบสองกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าและได้มอบหมายสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานสิบเอ็ดสุราษฎร์ธานีเป็นเจ้าภาพหลักในการแข่งขันฝีมือแรงงานแห่งชาติครั้งที่ยี่สิบเก้าระดับภาคกลุ่มสิบสี่จังหวัดภาคใต้ซึ่งประกอบด้วยจังหวัดสงขลาภูเก็ตนครศรีธรรมราชปัตตานียะลานราธิวาสสตูลตรังพัทลุงชุมพรระนองพังงากระบี่และจังหวัดสุราษฎร์ธานีโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อจูงใจและสนับสนุนให้กำลังแรงงานไทยมีความพร้อมที่จะพัฒนาฝีมือของตนเองให้ได้ตามมาตรฐานที่กำหนดไว้และทัดเทียมกับมาตรฐานสากลเปิดโอกาสให้เยาวชนได้แสดงฝีมือเพื่อคัดเลือกเยาวชนตัวแทนภาคส่งเข้าแข่งขันฝีมือแรงงานระดับชาติระดับอาเซียนและระดับนานาชาติต่อไปทางจำนวนทั้งสิ้นยี่สิบห้าสาขาสำหรับเยาวชนหรือผู้ที่สนใจต้องการร่วมประลองฝีมือในครั้งนี้สามารถติดต่อสอบถามและสมัครได้ที่สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานและสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานจังหวัดในกลุ่มสิบสี่จังหวัดภาคใต้หรือสอบถามเพิ่มเติมที่ศูนย์ หก สาม แปด เก้า สอง หก สี่ หนึ่ง ห้าและศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ สี่ ห้า ห้า เจ็ด เจ็ด แปดวินีนาถสุรกำแหงศูนย์ข่าววิทยุมก.สงขลารายงานค่ะ
รวดเร็ว ฉับไว เพื่อชุมชนไทย ทุกวัน